โอ้เธอ หวานเจี๊ยบ เป็นยังไงบ้างครับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ยังกลับมาเจอเจอกับเบนเทพบอลคนนี้คนดีคนเดิมกันเหมือนเช่นเคยครับ เมื่อวานนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับ ผลประกอบการของเรานะครับ ยังอยู่ในเส้นทางที่บวกเหมือนเช่นเคยครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นรอบบอลไวบวกกับชุดอัลบั้มสามรอบบอลดึกครับ ยังอยู่ในเส้นทางที่บวกเหมือนเช่นเคยครับ ผลประกอบการพวกเรานะครับ เหมือนที่เบนบอกครับว่าจะบวกมากจะบวกน้อย อยู่ที่วันและอยู่ที่ทุนด้วยนะครับสำหรับใครที่ตามตัวอื่นไปนะครับ บางตัวในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอาจไม่เป็นไปตามนัด แต่ว่าก็สดชื่น หวานฉ่ำและยำใจกันเหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับเมื่อวานนี้นะครับ ผลประกอบการของเบนที่วางไว้ให้นะครับ ในรอบบอลไวเน้นสองตัวเจลีกไม่ทำให้ผิดหวังครับ ไม่ว่าจะให้มองนาโกย่าแกมปัสและก็ให้มองชนชั้นสูงบนเต็มเกมอย่างทางซิมิสุเอสพาร์บวกกับชุดอัลบั้มสามที่วางไว้ให้ในแนวทางประจำวันนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยบนเต็มเกมท็อปแฮมฮอสเปอร์บนเต็มเกมบูรุเซียดอร์ทมุนด์บนเต็มเกมอาแจกอัสดัมคือชุดอัลบั้มสามไตรภาคีชนชั้นสูงนั่นเองครับ สดชื่นนะครับตึงเปี้ยเหมือนเช่นเคยครับ แล้วก็เสียดายสุดๆเลยที่ชุดอัลบั้มสี่สายบอลเช้านะครับที่วางไว้ให้อีกหนึ่งไม้นะครับพลาดแค่ตัวเดียวเท่านั้นคือลอสแอนเจลิสนะครับถ้ามาอีกเมล็ดเบนให้มองบนไปแตกเต็มกันอีกนะครับแต่มาแค่นี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับยังผลประกอบการยังไปในทิศทางที่บวกประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งอยู่แล้ววันนี้โปรแกรมฟุตบอลก็ค่อนข้างที่จะคับคั่งเข้มข้นไปด้วยความน่าสนใจกันเหมือนเช่นเคยนะครับใครที่อยากประสบความสำเร็จนะครับเปิดใจครับพี่พี เอฟ ซี ท่านแล้วตามเข้ามาง่ายนิดเดียวเองครับผมคำว่าเปิดใจของเบนซ์ที่จะบอกหน้าตอนนี้พี่ๆทุกท่านจะไม่เสียใจไม่เสียดายในการที่เปิดใจมาทำความรู้จักกับเบนซ์เทพบอลในการที่เปิดใจมาเป็นหนึ่งในสมาชิกครอบครัวเบนซ์เทพบอลและอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญเลยครับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านพี่ๆจะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการเข้าครอบครัวเบนซ์เทพบอลเปิดใจแล้วตามเข้ามาครับง่ายนิดเดียวปัดขวาเข้าไปได้เลยใต้รูปโปรไฟล์มีช่องทางเข้าบ้านเบนซ์เทพบอลอยู่วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับยังอยู่ในกลางสัปดาห์ที่เข้มข้นครับข้างไปด้วยความน่าสนใจกับโปรแกรมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับในการแข่งขันรูปแบบใหม่ทีมเยอะกว่าเดิมการแข่งขันมากกว่าเดิมเข้มข้นมากกว่าเดิมในเมื่อคืนนะครับค่ำคืนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกค่ำคืนที่ผ่านมา อาจจะไม่เป็นดั่งที่เราหวัง อาจจะไม่เป็นดั่งที่เราคิดไว้หลายๆคู่ แต่วันนี้นะครับมาจัดหนักจัดเต็มกันใหม่ และที่สำคัญนะครับบทวิเคราะห์วิจารณ์ที่มันเยอะกว่าในหน้าช่องแบบนี้ ติดตามไลฟ์สดเบนซ์เป็นประจำทุกๆวันนะครับผมให้มันลึกกว่านี้แน่นอนนะครับสามคู่วันนี้นะครับที่นำมาเสิร์ฟในหน้าช่องจัดหนักจัดเต็มแล้วเบนซ์ชอบจัดจัดด้วย คู่แรกวันนี้เบนซ์ขอโฟกัสไปที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับระหว่างแอตเลติโกมาดริดจะเปิดบ้านเจอกับอาร์แบไลซิกคู่นี้นะครับด้วยโจทย์และกระแสบวกกับโมเมนตัมหลายๆอย่างเบนซ์แนะนำเลือกเชียร์แอตมาดริดในบ้านได้เลยด้วยความเก๋าในเกมในเวทียุโรปบวกกับคุณภาพนักเตะที่มีการเสริมทัพเข้ามาในฤดูกาลนี้โมเมนตัมหลายๆอย่างนะครับมีการปรับไหลขึ้นให้หน้าบ้านหน้าบอลแบบนี้โอกาสที่แอตมาดริดวันนี้จะเปิดบ้านเบียดชนะอาร์แบไลซิกมีให้เห็นค่อนข้างเยอะโจทย์กระแสคุณภาพนักเตะนะครับขุมกำลังในเชิงลึกบวกกับโมเมนตัมแถมการที่เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลตัวเองบวกกับผลงานและฟอร์มการเล่นถ้าเทียบกับผลงานและฟอร์มการเล่นอยู่ในระดับใกล้เคียงกันครับแต่ว่าถ้ามีการปรับไหลขึ้นแฮนดิแคปมีการเปิดมาแบบนี้ขุมกำลังนักเตะเชิงลึกเบนซ์ยังมองว่าแอตเลติโกมาดริดณฤดูกาลนี้น่ากลัวมากๆกับเวทียุโรปแบบนี้คู่แรกเบนซ์แนะนำเลือกเชียร์ที่แอตเลติโกมาดริดในบ้านจะเปิดบ้านเบียดชนะทางอาร์เบไลซิกสวยจะจัดเชียร์แอตมาดริดได้เลยครับส่วนคู่ที่สองนะครับขอขยับไปอีกหนึ่งอ่าหนึ่งคู่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับระหว่างเฟเยนูร์ดจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของห้างขายยาเลเวอร์คูเซ่นคู่นี้ตามโจทย์และตามกระแสที่เปิดมาแบบนี้ค่อนข้างที่จะสวยมากๆและเบนชอบจัดๆด้วยอย่างห้างขายยาเลเวอร์คูเซ่นถึงจะออกมาเป็นเกมเยือนก็ตามทีเถิดแต่ว่าถ้ามองจากโจทย์จากแฮนดิแคปเปิดมาแบบนี้มีการปรับไหลขึ้นหน้าบอลสองระดับแบบนี้โอกาสที่เลเวอร์คูเซ่นวันนี้จะบุกมาตบเฟเยนอร์ดค่อนข้างที่จะมีสูงบวกกับผลงานและฟอร์มการเล่นการออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ของทางเลเวอร์คูเซ่น head to head ที่เจอเจอกันก็เป็นทางเลเวอร์คูเซ่นที่ดีกว่ายังเชื่อว่าวันนี้ด้วยขุมกำลังในเชิงลึกบวกกับแท็กติกของเลเวอร์คูเซ่นภายใต้การทำทีมของชาบี้อลองโซบวกกับผลงานการต่อยอดจากฤดูกาลที่ผ่านมามาจนถึงฤดูกาลนี้ขุมกำลังเชิงลึกอีกครับโมเมนตัมภาพรวมต่างๆวันนี้ไหลเอ็นเอียงกระแสณต่างประเทศที่เบนซ์เจาะลึกลงไปนะครับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเอื้อให้กับเลเวอร์คูเซ่นในการเปิดแฮนดิแคปมาแบบนี้หน้าบอลแบบนี้มีการปรับไหลขึ้นสองระดับอ่ะถือว่าสวยจัดๆเลยค่อนข้างที่จะมีความสวยมากในการปรับไหลขึ้นแบบนี้เชียร์ห้างขายยาเลเวอร์คูเซ่นไม่ทำให้ผิดหวังครับสวยจัดๆเป็นคู่ที่สองครับพี่พี เอฟ ซี ทุกท่าน ปิดท้ายนะครับผมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกหนึ่งคู่หน้าช่องวันนี้นะครับขอมองที่อาตาลันตาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลครับผมคู่นี้รักพี่เสียดายน้องครับผมแนะนำให้มองที่บนเต็มเกม over score เต็มเวลาการันตีนะครับพี่พี เอฟ ซี ทุกท่าน เก้าสิบ นาที มี สาม ประตูให้รับชมเป็นอย่างต่ำหนึ่งเลยตอนแรกความคิดในใจอ่ะชอบอาร์เซนอลแต่มองแล้วว่าดูจากผลงานและฟอร์มการเล่นบวกกับฟอร์มในนัดล่าสุดที่เจอเจอกับสเปอร์ จุดสำคัญเลยคือมาตินโอเดกาดนะครับนี่คือ key man สำคัญที่อาร์เซนอลต้องหาคนมาแทนให้ได้เพราะว่า key man สำคัญนะครับอย่างมาตินโอเดกาดมีอาการบาดเจ็บถึงหนึ่งเดือนแต่ว่าข่าวดีล่าสุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดีแคนไลท์บวกกับคายฮาแวร์ตโอกาสที่จะได้ลงวันนี้มีเยอะแต่ภาพโดยรวมเลยนะครับวันนี้เบนซ์มองว่าอาตาลันตาก็ไม่หมูเหมือนกันในการที่เล่นในกันโชเซดาอิตาลีผลงานโดยภาพรวมอาตาลันตาในการออกสตาร์ทกันโชกันโชอ่าซีรีอาฤดูกาลฤดูกาลนี้อาจจะดูยังไม่โดดเด่นแต่เบนซ์ยังมองว่าวันนี้เจอเจอกับอาร์เซนอลค่อนข้างที่จะสูสีคุณภาพแนวรุกคุณภาพแนวรับค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันแต่จะเป็นอาร์เซนอลที่มีความกดดันหรือมีขุมกำลังที่ดีกว่าบวกกับคุณภาพนะครับขุมกำลังในเชิงลึก squad depth จะเป็นอาร์เซนอลที่ดีกว่าแต่ยังเชื่อว่าวันนี้อาตาลันตาเล่นในบ้านตัวเองจะทำประตูอาร์เซนอลได้คุณภาพแนวรุกอาตาลันตาดีคุณภาพแนวรับนี่เสียประตูง่ายมากนะครับนัดล่าสุดก็โดนทางฟิออนนำสองครั้งสองคราวแล้วตัวเองก็พลิกกลับมาชนะได้นี่คือจุดสังเกตว่าคุณภาพแนวรับอาตาลันตาค่อนข้างที่จะห่วยมากแต่คุณภาพแนวรุกค่อนข้างที่จะไว้เนื้อเชื่อใจได้บวกกับอาร์เซนอลวันนี้นะครับคุณภาพแนวรุกไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วดุเด็ดเผ็ดมันถือว่าสวยจัดๆครับคู่ที่สามนะครับแนะนำให้มองที่ บนเต็มเกมชนชั้นสูง over score เต็มเวลานี่คือฟุตบอลสามคู่หน้าช่องนี้น่าเชียร์สวยจัดๆนะครับสามคู่นี้ลุยลุยลุยอย่างเดียวนะครับผมอ่า แอตเลติโกมาดริดเลเวอร์คูเซ่นบนเต็มเกมอาร์เซนอลสวยจะจัดชอบก็จัดขัดก็สวนแต่ถ้าชอบเหมือนกันจะประหยัดกันทำไม สุดท้ายท้ายที่สุดเหมือนเช่นเคยนะครับเพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับเปิดใจแล้วตามเข้ามาแล้วมาว่ากันต่อในหน้าไลฟ์สดกันอีกนะครับเจาะลึกรายละเอียดนะครับหลายๆอย่างเราไปเจอกันหน้าไลฟ์สดส่วนแนวทางที่มากกว่านี้ปัดขวาเข้าไปใต้รูปโปรไฟล์มีช่องทางเข้าบ้านเบนเทบอลอยู่สำหรับวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งวันที่เราจะประสบความสำเร็จมีผู้นำดีมีชัยไปกว่าครึ่งโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัว